นิยายเสียง เรื่องสะดุดรักริมทะเล ตอนที่เจ็ด ทันทีที่นาดีเดินเข้าไปยังบริเวณของบาร์ที่พนักงานต้อนรับของทางโรงแรมแนะนำมาให้เธอ เธอก็ชอบบรรยากาศที่เธอเห็น เพลงที่เปิดเบาๆ เพราะๆ ตามที่พนักงานโรงแรมบอกมาจริงทุกประการ และเธอก็เห็นบาร์เทนเดอร์กำลังชงเหล้าให้ลูกค้าอย่างขมักเขม้น บาร์เทนเดอร์ที่ร้านนั้นมีอยู่ด้วยกันสองคน คนหนึ่งสูง ขาว แบบอาตี๋ ส่วนอีกคนผิวคล้ำ สูงพอๆกับคนแรก แต่หน้าออกไปทางเข้มเสียมากกว่า ทั้งคู่หน้าตาและหุ่นดี คนที่ผิวขาวจะดูผอมกว่าคนที่ผิวคล้ำ คนที่ผิวคล้ำก็ดูจะมีกล้ามและล่ำกว่าคนที่ผอม พอนาดีเข้าไปยังบาร์นั้นแล้ว บาร์เทนเดอร์ผู้ที่มีผิวคล้ำกว่าอีกคน ก็เป็นคนที่เดินมาถามเธอ รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ เอาวิสกี้แก้วหนึ่งค่ะ นาดีตอบบาร์เทนเดอร์ไป แล้วก็มองหน้าของเขาและยิ้มให้ ส่วนบาร์เทนเดอร์หนุ่มยิ้มตอบ แล้วถามกลับมาว่า จะทานแบบไหนครับ ผสมโซดา หญิงสาวส่ายหน้า แล้วตอบบาร์เทนเดอร์หนุ่มไปว่า เอาแบบ on the rock ค่ะ บาร์เทนเดอร์มองหน้าของหญิงสาว แล้วก็หันหลังไปหยิบขวดวิสกี้ แล้วหยิบแก้วขึ้นมาจากใต้บาร์นั้น บาร์เทนเดอร์ก็หันไปเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ มากระเทาะด้วยเหล็กแหลม ให้เป็นก้อนที่พอดีกับแก้ว ที่จะใส่วิสกี้ให้หญิงสาว จากนั้นบาร์เทนเดอร์ก็รินเหล้าใส่ลงไปในแก้ว ที่ลวดลายสะท้อนแสงไฟ และวิสกี้ที่อยู่ภายในแก้วนั้นเป็นประกาย แล้วก็เลื่อนแก้วส่งมาให้หญิงสาว นาดีรับแก้วที่ส่งมาให้ แล้วเธอก็หยิบแก้วนั้นมาดมก่อน จากนั้นก็ยกแก้วกระดกทีเดียว เอาอีกแก้วค่ะ นาดีบอกบาร์เทนเดอร์ไป บาร์เทนเดอร์นั้นเห็นแบบนั้นก็ยืนงงไปครู่หนึ่ง แล้วก็รินวิสกี้ให้เธออีกแก้ว ใจของบาร์เทนเดอร์หนุ่มนั้นคิดว่า เห็นหน้าหวานๆใสๆแบบนี้กินดุเหมือนกันแฮะ แล้วก็พูดกับหญิงสาวไปว่า ดื่มทีเดียวหมดแก้วแบบนี้ น่าจะมีเรื่องหนักใจนะสิครับ นาดีหันไปมองบาร์เทนเดอร์หนุ่มที่พูดกับเธอ เธอคิดว่ารู้ได้อย่างไรว่าเธอมีเรื่องหนักใจ ทั้งที่เธอไม่ได้เล่าอะไรให้บาร์เทนเดอร์คนนี้ฟังสักคำเดียวเลย นาดีสงสัยจึงถามบาร์เทนเดอร์ไปว่า คุณบอกว่าฉันหนักใจ คุณรู้ได้อย่างไรเหรอคะ ฉันยังไม่ได้พูดกับคุณเลย ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันมีเรื่องให้หนักใจเหรอคะ บาร์เทนเดอร์หนุ่มยิ้มแล้วตอบนาดีไปว่าผมชงเหล้าให้คนกินมาม่าครับและพอจะรู้ลักษณะของการกินแต่ละความรู้สึกว่ากินแบบไหนแบบกระดกหมดแก้วแบบคุณมีเรื่องหนักใจและเครียดอยู่จะกินเพื่อให้เหล้าไปช่วยดับสิ่งเหล่านั้นส่วนพวกที่ค่อยๆจิบนั้นก็จะไม่มีเรื่องเครียดอยากจะเสพความสุขเหล้านี้ไปอย่างช้าๆไม่อยากที่จะรีบเมา อันนี้ที่หน้าบาร์นะครับไม่รวมแบบวงเฮฮากับเพื่อนอันนี้กระดกได้ตามสะดวกเลยครับ และอีกอย่างเรียกผมว่ากิจก็ได้ครับเผื่อคุณมาจะได้เรียกใช้บริการผมครับณดียิ้มนึกชื่นชมในการเอาใจใส่ของบาร์เทนเดอร์ว่ามีความใส่ใจในลูกค้าของตนเองดีและช่างสังเกตเรื่องต่างๆด้วย แล้วณดีก็พูดกับบาร์เทนเดอร์ไปว่าบาร์เทนเดอร์ใส่ใจลูกค้าแบบนี้ลูกค้าไม่ติดเยอะหรอคะนี่ อ้อเรียกฉันว่านาดีก็ได้นะไม่ต้องเรียกคุณหรอกดูจากหน้าคุณกิตแล้วก็น่าจะรุ่นเดียวกันแหละค่ะหลังจากที่นาดีบอกชื่อให้กิตรู้แล้วเธอก็ยื่นแก้วส่งไปให้กิตแล้วบอกกับกิตไปว่า เอาอีกแก้วค่ะกิตรินเหล้าให้นาดีแล้วเขายิ้มก่อนจะพูดไปว่า มีเรื่องหนักใจจริงๆแหละครับนี่กินดุเหลือเกิน นาดีหันไปมองหน้ากิตเพราะเธอไม่อยากพูดเรื่องที่เธอเจอมากับคนแปลกหน้าที่เพิ่งจะเจอกันเพียงแค่ไม่กี่นาทีแต่เธอก็แปลกใจ ในคำพูดของกิจที่กิจพูดออกมาว่า ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าผมจะถามว่ามีเรื่องหนักใจอะไร ผมไม่ถามหรอกครับ หน้าที่ของผมก็คือมอบความสุขความผ่อนคลายให้ลูกค้าครับไม่ได้มีหน้าที่ไปขุดเรื่องของลูกค้าที่มีความหนักใจให้หนักใจเพิ่มขึ้นครับ มีอะไรเรียกใช้ผมได้นะครับผมขอไปชงน้ำให้ลูกค้าอีกท่านหนึ่งก่อนครับ หลังจากที่กิจผละจากเธอออกไปชงเครื่องดื่มให้ลูกค้าที่เข้ามาสั่งเครื่องดื่มที่บาร์ นาดีลองสังเกตกิจในการที่เขาบริการลูกค้าทุกคนที่เข้ามาสั่งเครื่องดื่มกับเขา หน้าของเขายิ้มแย้มกับทุกคนทักทายและพูดคุยกับลูกค้านาดีสังเกตเห็นว่ามีลูกค้าที่สนิทกับกิจมาพูดคุยด้วยหลายคน พอท่าทีที่ลูกค้าเหล่านั้นมาหากิจเหมือนมาคุยกับเพื่อนมีการกอดคอตบไหล่ ลูกค้าสาวๆบางคนมีการหอมแก้มกิจอยู่ด้วย ตอนแรกนาดีคิดว่ากิจเป็นคนเจ้าชู้ เพราะมีผู้หญิงทั้งต่างชาติและคนไทยเข้ามาหาเขามากมาย แต่กิจไม่ได้มีอาการพวกนั้นเลย แต่พวกหญิงสาวเหล่านั้นเองที่มีความอยากที่จะใกล้ชิดกับกิจ พอกิจผ่าจากคนเหล่านั้นมาได้ เขาก็เดินมายังบาร์แล้วเห็นว่านาดียังนั่งดื่มอยู่ เอาเพิ่มอีกแก้วไหมครับ กิจถามไปยังนาดีที่เพิ่งยกแก้วดื่มเหล้าที่มีเหลืออยู่ในแก้วจนหมด ค่ะ เอามาอีกแก้วค่ะ เดี๋ยวนาดีจะไปเดินเล่นริมหาดสักหน่อย เกินกว่านี้ไม่ไหว เดี๋ยวจะเดินเล่น กลายเป็นคานเล่นริมทะเลแทนค่ะ กิจหัวเราะในคำพูดที่ติดตลกของนาดี แล้วก็รินเหล้าใส่แก้ว พร้อมกับเปลี่ยนน้ำแข็งให้ พอก้อนที่อยู่ในแก้วของนาดีนั้น เริ่มที่จะละลายจนหมด จากนั้นกิจก็พูดกับนาดีไปว่า คุณนาดีเริ่มที่จะอารมณ์ดีขึ้นบ้างแล้ว เหล้ามันช่วยเราได้ครับ แต่ถ้ามากไปก็จะคานแบบที่คุณนาดีว่าไปเมื่อกี้ รอบนี้นาดีขำขึ้นมาบ้าง เพราะเธออยู่ในอาการที่ตึงพอประมาณ ทำให้ลืมเรื่องเศร้าที่เธอเจอในคืนเมื่อวานไปได้บ้างแล้ว อาการมึนจากวิสกี้ทำให้เธอไม่ได้สนใจกับเรื่องที่ผ่านมา เธอเริ่มที่จะสนุกกับเสียงเพลง และบรรยากาศที่มีอยู่ภายในบาร์แห่งนี้ แก้วนี้เอง นาดีไม่รีบกระดกจนหมดแก้ว เธอค่อยๆจิบ เสพรสชาติของเหล้า แต่เธอไม่รู้สึกไปเสียแล้ว เพราะการที่เธอกระดกหมดแก้วมาหลายแก้วติดต่อกันนั้น ทำให้ประสาทของเธอเริ่มชาไปแล้ว แต่นาดีก็ไม่ได้สนใจอะไรกับอาการเหล่านั้น อาการนั้นเองนั่นแหละที่ช่วยให้เธอฟังเพลงได้เพราะขึ้น และสบายใจขึ้นนั่นเอง พอเหล้าหมดแก้วแล้ว นาดีหันไปถามกิจว่า คุณกิจคะ งานบอลลูนที่จะจัดขึ้นจัดตรงไหนหรอคะ แล้ววันไหน กิจหันมาตอบนาดีว่า อีกสองวันถึงจะจัดครับ เริ่มตั้งแต่หน้าบาร์ของเราไปเลยครับ ยาวไปทางนู้นเลย กิจตอบพร้อมกับชี้นิ้วให้นาดีดู แล้วจากนั้นนาดีก็บอกลากิจ แล้วก็เดินออกจากบาร์ไปยังชายหาด ตามที่ได้บอกกิจเอาไว้แล้ว พอถึงชายหาด นาดีถอดรองเท้าผ้าใบที่เธอใส่มา จากนั้นก็เดินเท้าเปล่าบนชายหาด และเดินไปริมน้ำ ให้ขาของเธอโดนน้ำทะเล และสัมผัสกับทรายที่ละเอียดของชายหาดหัวหินนั่นเอง พอนาดีเดินไปได้สักพัก จนเธอเริ่มเหนื่อย นาดีก็เดินย้อนกลับมา นาดีเดินแบบไม่ได้เร่งรีบอะไร เดินเซซ้ายเซขวาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับล้ม เธอยังทรงตัวได้พอสมควรอยู่ พอเธอเดินผ่านหน้าบาร์ที่กิจทำงานอยู่นั้น นาดีก็แปลกใจว่ากิจออกมายืนดูเธออยู่ที่ด้านหน้าของบาร์ นาดียกมือให้กิจ และกิจยกมือตอบ จากนั้นนาดีก็เดินขึ้นไปยังโรงแรมที่พักของเธอ จบตอนที่เจ็ด ตอนที่แปด วันงานที่เริ่มเทศกาลบอลลูนที่ริมชายหาดหัวหินได้เริ่มขึ้น วันนั้นเป็นวันที่กิจลางานเอาไว้แล้ว เพราะเขาตั้งใจที่จะไปเดินดูภายในงานบอลลูนที่จัดขึ้นที่อยู่ใกล้กับที่ทำงานของเขา หลังจากที่กิจออกมาจากบ้านพักแล้ว เขาก็มุ่งหน้าไปยังที่บาร์ที่เขาทำงานอยู่ เพื่อทักทายและดูว่าที่บาร์มีอะไรที่เขาพอที่จะช่วยเหลือได้บ้าง ก่อนที่เขาจะเดินไปเที่ยวงานบอลลูน เพราะเวลาที่กิจลางานแล้วนั้น บาร์แห่งนั้นจะเหลือบาร์เทนเดอร์เหลืออยู่แค่คนเดียว กิจจึงเป็นห่วงว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่ช่วย จะมีอะไรติดขัดบ้างในบาร์นั้น พอกิจเดินเข้าไปถึงบาร์ที่เขาทำงานอยู่แล้วนั้น เขาก็สอบถามไปยังเพื่อนบาร์เทนเดอร์อีกคนที่อยู่ในบาร์ก็ได้ความว่าไม่มีอะไรที่ติดขัดเลย ทุกคนที่เหลือสามารถทำงานต่อไปได้ แม้จะไม่มีกิจอยู่ที่นั่น เพราะทุกคนต้องสลับกันหยุดตามวันหยุดประจำอาทิตย์อยู่แล้ว กิจเห็นเพื่อนต่อมาแบบนั้น เขาก็รู้สึกโล่งใจมาก ที่ไม่ต้องเป็นกังวลกับบาร์มาก เขาเดินไปหยิบเบียร์จากในตู้แช่ของที่ร้าน มาเปิดนั่งกินอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าร้าน ระหว่างที่เขานั่งรอให้เวลานั้นมืดลงไปกว่านี้ กิจก็นั่งมองออกไปยังทะเลฝั่งด้านอ่าวไทยที่อยู่เบื้องหน้าตอนนี้ ถึงแม้จะเป็นเวลายามเย็นมาก ท้องฟ้าเป็นสีทอง อมส้มสวยงาม ประทับใจกิจเป็นอย่างมาก กิจคิดอยู่ในใจว่า ถ้าทะเลตรงนี้เป็นฝั่งอันดามัน ก็จะมีดวงอาทิตย์ประดับอยู่ตรงขอบทะเล เพิ่มความสวยงามมากกว่า ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นอีก เพราะทะเลฝั่งอ่าวไทยนั้น จะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็น แต่สามารถที่จะมานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้ แต่ก็นั่นล่ะ น้อยคนมากนักที่จะตื่นขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ก็จะมีแต่พวกที่ชอบออกกำลังกายที่ชอบมาวิ่งหรือปั่นจักรยานในตอนเช้าที่จะสามารถเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าได้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นเพราะพวกเขาตั้งใจ ที่จะวิ่งหรือปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายส่วนตัวกิจนั้นน้อยครั้งมากที่จะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า นอกเสียจากวันที่เขานั่งคุยอยู่กับเพื่อนที่กินเหล้ากันจนถึงสว่าง แต่พอถึงตอนนั้นสติของเขาก็ไม่สามารถที่จะชื่นชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นได้ เพราะความมึนและความเมาของเหล้าและเบียร์ที่กินกันอย่างหนักจนถึงเช้า ระหว่างที่กิจนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น นาดีก็เดินเข้ามายังโต๊ะที่กิจนั่งอยู่แล้วพูดขึ้นว่า คุณกิจมานั่งกินเบียร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำงานเหรอคะ กิจหันไปมองหญิงสาวแล้วก็หยุดคิดเรื่องต่างๆที่เขากำลังนั่งคิดเพลินๆอยู่ แล้วก็ตอบกับนาดีไปว่า อ๋อคุณนาดีนั่นเองวันนี้ไม่ได้ทำงานครับผมตั้งใจจะไปเดินเล่นในงานบอลลูนแล้วคุณนาดีล่ะครับวันนี้จะไปเดินงานหรือมาดื่มที่บาร์ครับตั้งใจจะมาเดินเที่ยวงานบอลลูนนี่แหละค่ะแต่ก็กะว่าจะรอมามืดกว่านี้อีกสักหน่อยจะได้ไม่ร้อน เดี๋ยวนาดีไปหาเบียร์มาสักขวดก่อนนะคะแล้วมานั่งโต๊ะเดียวกับคุณกิตได้ไหมคะ นาดีตอบกิตไปแล้วกำลังที่จะลุกขึ้นเดินไปสั่งเบียร์ที่บาร์แต่กิตพูดขึ้นมาว่า ได้สิครับคุณนาดีไม่ต้องไปครับเดี๋ยวผมเดินไปเอามาให้นะครับ คุณนาดีนั่งรออยู่ที่โต๊ะนี่แหละครับ จากนั้นกิตก็เดินไปยังตู้แช่เครื่องดื่มของร้านแล้วเขาก็หยิบเบียร์ออกมาและเปิดมันออก ทั้งขวดที่เขาจะนำไปให้นาดีและขวดของเขาที่เอามาเพิ่ม เพราะขวดที่เขาเอาไปนั่งกินคนเดียวตอนนี้มันหมดไปแล้ว จากนั้นกิตก็เดินกลับมายังโต๊ะที่นาดีนั่งรออยู่ เขาส่งเบียร์ไปให้นาดี นาดีรับขวดเบียร์แล้วพูดขึ้นว่า ขอบคุณค่ะ เออว่าแต่เมื่อกี้คุณกิตนั่งคิดอะไรอยู่เหรอคะตอนนาดีเดินเข้ามาเห็นคุณกิตนั่งยิ้มมองทะเลอยู่คนเดียวคิดถึงแฟนอยู่เหรอคะ กิตหัวเราะในคำพูดของนาดีแล้วก็พูดตอบกลับไปว่า คิดถึงใครที่ไหนครับทำงานแบบนี้ไม่มีเวลาไปหาแฟนหรอกครับคุณนาดีวันๆอยู่แต่ในบาร์นี่แหละเสร็จงานก็กลับห้องสงสัยถ้าจะมีแฟนหรือแต่งงานผมก็คงได้แต่งงานกับขวดเหล้าแหละครับ แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะกันใหญ่แล้วกิจก็พูดต่อไปว่า ผมนั่งมองทะเลตอนพระอาทิตย์ตกนั่นครับ ผมชอบมันสวยดี แต่เสียอย่างเดียวฝั่งอ่าวไทย ตอนพระอาทิตย์ตกนั้นไม่มีดวงอาทิตย์มาอยู่ในทะเลแบบฝั่งอันดามันด้วยนี่แหละครับ ไอ้ครั้นที่จะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ด้วยงานที่ทำอยู่ก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ครับ นาดีมองหน้ากิจขณะที่กิจเล่าแล้วก็พูดกับกิจต่อไปว่า นาดีก็เห็นคุณกิจนั่งมองออกไปในทะเลแล้วนั่งยิ้ม ก็อดคิดไม่ได้ว่าคงจะนั่งคิดถึงแฟนเป็นแน่ๆ สุดท้ายก็ปล่อยไก่เสียอย่างนั้น ระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งคุยกันไปและดื่มกันไป จนเบียร์ของทั้งสองคนนั้นหมดไปแล้ว กิจก็ถามนาดีไปว่า เราจะไปกันเลยเหรอคุณนาดี จะเอาเบียร์อีกขวดก่อนดีไหมครับ นาดีตอบกลับกิจไปว่า ไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณกิจ น่าจะไม่ค่อยร้อนแล้ว เบียร์เดี๋ยวค่อยกลับมากินตอนจะขึ้นห้องก็ได้ค่ะ เวลายังมีอีกเยอะในคืนนี้ ไปค่ะ เราไปเดินเล่นกัน ระหว่างที่กิจเดินเอาขวดเบียร์ไปเก็บที่หลังร้าน นาดีมองตามหลังกิจไป เธอคิดชื่นชมผู้ชายคนนี้อยู่ในใจว่า ทั้งรูปร่างหน้าตาดี นิสัยยังน่ารักอีกด้วย เวลาที่เธอได้คุยกับกิจนั้น เธอรู้สึกสบายใจ เรื่องที่เธอเศร้า จนต้องทำให้หนีร้อนมาทะเลนั้น หายไปจนเกือบหมด ก็จะมีแอบเศร้าอยู่บ้าง ตอนที่อยู่บนห้องคนเดียว ถ้าลงมาที่บาร์ แล้วได้พูดคุยกับกิจนั้น เธอจะไม่มีความเศร้าอยู่ในหัวอีกเลย เธอแปลกใจมากที่มารู้จักกับกิจแค่ไม่กี่วัน แต่เธอกลับมีความรู้สึกดีให้กิจมาถึงเพียงนี้ แต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการที่ออกมาให้กิจรู้ว่าเธอชื่นชอบในตัวเขา นาดียังคงรักษาระยะห่างเอาไว้ เพราะเธอต้องการที่รู้จักกิจมากกว่านี้ และเธอต้องการแน่ใจว่ากิจไม่ได้มีแฟนอยู่แล้ว เพราะนาดีนั้นไม่ต้องการที่จะไปแย่งแฟนของใคร ถึงแม้ว่ากิจจะบอกด้วยตนเองแล้วว่ายังไม่มีแฟน และถ้าจะแต่งงานด้วย ก็คงต้องแต่งกับขวดเหล้า แต่เธอก็ยังไม่สามารถที่จะเชื่อกิจได้เต็มที่ เพราะด้วยอาชีพที่กิจทำอยู่ตอนนี้ ทำให้กิจต้องเจอผู้คนมากมาย ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งต้องการมาเที่ยวแบบมาสนุกกันอย่างเต็มที่ และการที่กิจบริการและช่วยเหลือทุกคนที่เข้ามายังบาร์เป็นอย่างดีแล้วนั้น ก็อาจจะทำให้คนมาชอบและรักกิจอยู่แล้วก็เป็นได้ เพราะวันแรกที่ตัวเธอเข้ามานั้น เธอเห็นสาวๆ ทั้งไทยและฝรั่ง ต่างก็เดินเข้ามาหากิจ บางคนทั้งกอดและหอม ถึงแม้กิจจะเอียงหน้าหลบแล้วก็ตาม แต่ก็โดนพวกเธอเหล่านั้นทั้งกอดและหอมอยู่เป็นประจำ จากที่เธอสังเกตมาหลายวัน ที่เธอลงมาที่บาร์แห่งนี้ ระหว่างที่นั่งนึกอยู่แบบนั้น นาดีก็รู้สึกโมโหขึ้นมา จนหน้าแดง แล้วก็คิดได้ว่า ตัวเธอเองนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโมโห และไม่พอใจกิจแบบนั้น เพราะทั้งสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย แล้วทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนี้ ระหว่างที่นาดีใจเย็นลงแล้ว กิจก็เดินเข้ามาที่โต๊ะพอดี จบตอนที่แปด